ในยุค disruptive นะครับ จะชวนกันมาคิด positive ประกอบด้วย รู้งานดีทำหน้าที่ไม่บกพร่อง ต้องสุจริตมีมิตรสัมพันธ์ แล้วก็กระสันจะทำงานคำว่ารู้งานดีก็คือ อันความรู้นะครับ รู้กระจ่างเพียงอย่างเดียว แต่ให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผล อาจจะชักเชิดชูฟูสกล ถึงอับจนปรงไพร่คงได้ดีนะครับทำหน้าที่ไม่บกพร่องก็คือใช้หลักของศาสนาพุทธที่บอกว่า นิสัมมะกรณังเสยะโย พึงใคร่ครวญก่อนแล้วจงลงมือทำนะครับ ข้อ สาม ก็คือเรื่องของอาการสุจริตนะครับ วิทยาเปรียบด้วยกำลังเหมาะ สุจริตคือเกราะกำบังได้ ปัญญาก็คืออาวุธยุทธวินัย สติไซนั้นคุมไพร่พลยุทธนานะครับ อันที่สี่พูดถึงความมีมิตรสัมพันธ์นะครับ อบอ้อมอารีวจีไพเราะ สงเคราะห์ทุกคน วางตนเหมาะสมเป็นที่รักของทุกคนแน่นอนนะครับ สุดท้ายก็บอกว่า กระสันจะทำงาน ในยุคนี้งานหายากได้ไว้ก็ต้องรักษานะครับทำงานใดทำให้จริงอย่าทิ้งหลัก และรู้จักกาลเวลาหาเหตุผลทำงานดีมีคนพักเทิดศักดิ์ตน ค่าของคนก็คือผลของงานตระการคุณนะครับ ยุค disruptive ใจต้องไม่อ่อนแอนะครับ สมองจะต้องคิดแต่เรื่อง positive สิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ให้กำลังใจทุกคนครับ